ที่ผ่านมาเนี่ย
สี่ สามสองหนึ่งครับ
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด LAMPANG สรุปกิจกรรมเด่นในรอบเดือนที่ผ่านมาดังนี้ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์นำถุงยางชีพพระราชทาน ห้าร้อย ชุด มอบให้ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอวังเหนือจังหวัด LAMPANG และในพื้นที่อำเภอเมือง LAMPANG ได้มอบที่บ้านแม่กง ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมือง LAMPANG จำนวน ห้าร้อย ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรผู้ประสบภัย
ถ้าทำแป้บอกเด้อ
คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด LAMPANG ได้จัดประชุมสัมมนาเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ สิบสาม อำเภอ เพื่อสร้างความเข้าใจและสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่สอดส่องภารกิจการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการของหน่วยงานภาครัฐให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลยึดมั่นคุณธรรมจริยธรรมและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน
นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยตรวจซื่อๆไปตรวจเฉยๆกลับมาเออมีปัญหาครับไม่รู้ข้อไหน เป็นหน้าที่เลขาต้องมานั่งเขียนเวลาทำหนังสือผู้ว่าแล้ว
ลำปาง สภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด LAMPANG ได้จัดสืบสานฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงออกทางด้านดนตรีสล้อซอซึงในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเพื่อเผยแพร่อนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เทศบาลนคร LAMPANG และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด LAMPANG ลงนามข้อตกลงความร่วมมือในการป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าพร้อมทั้งให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคแก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนฟรีที่วัดนากวมเหนือจังหวัด LAMPANG
ของพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
สำนักงานประมงจังหวัด LAMPANG บูรณาการความร่วมมือกับศูนย์วิจัยประมงน้ำจืด LAMPANG องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนกว่า แปดร้อย คนร่วมปล่อยพันธุ์ปลา ห้าแสน ตัวลงสู่อ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำตอนล่างเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ดึงเลยครับ ดึงถุงเลย
หอการค้าจังหวัด LAMPANG ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน สามสิบสอง องค์กร ร่วมแสดงพลังรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชัน หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Hand in Hand ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อชัยชนะอย่างยั่งยืน มีผู้ร่วมงานนับพันคน
ทุบทำลายให้สิ้นซากครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับนี่คือ
สำนักงานจัดหางานจังหวัด LAMPANG จัดฝึกอบรมพัฒนาประสิทธิภาพเครือข่ายกระบวนการแนะแนวในสถานศึกษาตามโครงการสร้างเครือข่ายแนะแนวอาชีพ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่โรงแรมรีเจนต์ลอร์ด LAMPANG
LAMPANG ที่ได้ร่วมกับหน่วยงานนะครับเมื่อคืนก็อ่านหนังสือมาค่อนข้างเยอะนะครับของ ระบบการศึกษาอันนี้ก็ผมคิดว่าท่าน
เทศบาลเมืองเขลางนครร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ LAMPANG จัดแสดงผลงานวิชาการด้านการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนิทรรศการแสดงผลงานการศึกษาปฐมวัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้ร่วมงานจำนวนมาก สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้าร่วมกับอำเภอเมือง LAMPANG จัดส่งเสริมกลไกขับเคลื่อนงานของหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินทำพิธีมอบเข็มตราสัญลักษณ์แก่ผู้นำหมู่บ้านชุมชนต่างๆ สิบสาม อำเภอของจังหวัด LAMPANG
ผู้อำนวยการ ปปมีพระราชประสงค์มอบให้กับ บางหมู่บ้าน
หน่วยงานด้านวัฒนธรรมจังหวัด LAMPANG ได้จัดกิจกรรมขับเคลื่อนแผนงานสร้างสุขสร้างภูมิคุ้มกันทางวัฒนธรรมและแผนงานสร้างความปรองดองสมานฉันท์ส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ LAMPANG นครแห่งความสุข
เกิด ความคิดว่าขอพระเจ้าคุณูปการไว้มากมายในประเทศ สร้าง ในสมัยราชวงศ์
หลายหน่วยงานจังหวัด LAMPANG ร่วมจัดหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัด LAMPANG ออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการประชาชนที่โรงเรียนทุ่งกวาววิทยาอำเภอเมืองปานจังหวัด LAMPANG มีประชาชนมาใช้บริการกว่า สี่ร้อย คน นายธานินทร์สุภาแสนผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG ได้เปิดกิจกรรมสร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันแก่คณะผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรในสังกัดสำนักส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน สองร้อย กว่าคนใน สิบสาม อำเภอของจังหวัด LAMPANG
ให้ทราบถึงพิษภัยของการ ทุจริตประพฤติมิชอบการคอร์รัปชันนะครับในการที่เราจะไปช่วยกัน
พลังงานจังหวัด LAMPANG ประชุมชี้แจงโครงการลดใช้พลังงานในภาครัฐประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แก่เจ้าหน้าที่หน่วยงานองค์กรภาครัฐเพื่อให้การประหยัดพลังงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมีตัวแทนจาก สองร้อยยี่สิบ หน่วยงานเข้าร่วมรับฟังกว่า สามร้อย คน
ในเรื่องของสื่อในการเรื่อง อันนี้ก็เป็นส่วนที่สอง ส่วนที่สามนั้นผมคิดว่าเป็นความสำคัญที่สุด
ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับ วันนี้มา ครับขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านหัวหน้าส่วน
มหาวิทยาลัยราชภัฏ LAMPANG ได้จัดกิจกรรมแสดงศิลปะวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข่วงวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติและมหกรรมกรองศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติเพื่อสืบสานอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้าน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองสนที่กำลังเข้าตรวจยึดโรงงานแปรรูปไม้สามแห่งในพื้นที่ตำบลบ้านโป่งอำเภองาวหลังได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบแปรรูปไม้เถื่อนอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายยึดของกลางเพื่อดำเนินคดีจำนวนมาก คณะทำงานเครือข่ายประชาสังคมจังหวัด LAMPANG ร่วมกับโรงเรียนกลุ่มเครือข่ายอนันตยศอำเภอห้างฉัตรนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้แสดงความสามารถตามแนวคิดวิถีประชาธิปไตยที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลห้างฉัตรมีเยาวชนเครือข่าย สิบเจ็ด โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG ได้เปิดเวทีระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเพื่อวางมาตรการส่งเสริมการมีส่วนร่วมตรวจสอบเฝ้าระวังและสกัดกั้นการทุจริตประพฤติมิชอบขับเคลื่อนนโยบาย LAMPANG สุจริตพร้อมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมอาคารประชาสัมพันธ์กฟผ.แม่เมาะ
ตอนแรกก็คิดอยู่ในใจว่าประเทศไทยเนี่ยมันบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันปกครองมาในรูปแบบไหน
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมอบโล่รางวัลและใบประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัด LAMPANG สามสิบสอง แห่งที่ผ่านเกณฑ์การประเมินตามโครงการเมืองสวยใสไร้มลพิษ Clean and Green City LAMPANG ประชาชนชาว LAMPANG นับพันคนร่วมกิจกรรมเปิดเมืองปั่นรณรงค์ใช้จักรยานลดโลกร้อน LAMPANG Car Free Day สองพันสิบสี่ เนื่องในวันปลอดรถลดโลกร้อนใช้จักรยานช่วยประหยัดน้ำมันลดปัญหามลพิษ
รณรงค์แล้วก็จะปั่นไปตามเส้นทางที่พวกเราได้กำหนดเอาไว้
ผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG ได้นำหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนมอบความสุขให้แก่ประชาชนอำเภอแม่ทะตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัด LAMPANG ที่โรงเรียนบ้านใหม่รัตนโกสินทร์ตำบลนาสักมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน
ลำปางนะคะ ใช้ประกอบชีวิตประจำวันครับทั้ง
ตำรวจ LAMPANG แถลงผลการจับกุมยาบ้ากว่าแสนเม็ดพร้อมยาไอซ์หนึ่งกิโลกรัมได้ผู้ต้องหาหนึ่งรายสารภาพขนจากจังหวัดเชียงรายเพื่อส่งให้กับลูกค้าในกรุงเทพมหานคร
ยอดนะครับการข่าวก็ ว่าเราจะดำเนินการ
พลตรีอุกฤษอากาศวิพาทผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองและคณะกรรมการบริหารสนามมวยเวทีค่ายสุรศักดิ์มนตรีแถลงผลการจัดกิจกรรมคืนความสุขให้วงการมวยไทยจัดศึกดาวรุ่งค่ายสุรศักดิ์มนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
การตำรวจเรื่องการจราจรเจ้าหน้าที่รปภนะครับเจ้าหน้าที่แพทย์ ในพยาบาลมา
ผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG ได้จัดมหกรรมศึกษาพลังงานสัญจรสร้างคนสร้างชุมชนสร้างชาติสร้างความปรองดองสมานฉันท์ที่ศูนย์ปฏิบัติการต้นแบบวิสาหกิจชุมชนยั่งยืนบ้านหมู่สามตำบลผาปังอำเภอแม่พริก ผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG ร่วมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ตรวจวัดปริมาณน้ำมันคลังน้ำมันในจังหวัด LAMPANG หลังคณะรักษาความสงบแห่งชาติเห็นชอบให้ปรับโครงสร้างราคาน้ำมันทุกชนิด สำนักงานเกษตรจังหวัด LAMPANG ได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการเรียนรู้ต้นแบบนำร่องจังหวัดสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดในพื้นที่เข้าสู่การบริหารจัดการการดำเนินงานตามระบบเกษตรมิติใหม่ที่แปลงปลูกสับปะรดของเกษตรกรต้นแบบบ้านทรายทองตำบลบ้านเสด็จอำเภอเมือง LAMPANG ปิดท้ายกันที่งานร้อยดวงใจด้วยสายใยที่ผูกพันสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิที่เกาะลอยกฟผ.แม่เมาะ ผู้บริหารระดับสูงของจังหวัด LAMPANG ร่วมแสดงมุทิตาจิตแก่หัวหน้าส่วนราชการที่เกษียณอายุจำนวน สิบห้า คนพร้อมจัดชุดแสดงพิเศษสร้างความสนุกสนานและความประทับใจอย่างมาก
ท่านครับ ผมเองคงจะเป็นตัวแทนนะครับที่จะแสดงความรู้สึก และก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะกล่าวเติม
ค่ะท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด LAMPANG นะคะ สักท่านผู้ว่าถ่ายทอดเป็นที่ต่อไปค่ะ